ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองละลอก อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง เปิดสอนในระดับชั้นเตรียมอนุบาล 2 ขวบ 6 เดือน ถึงระดับชั้นอนุบาล 1 3 ขวบ ปัจจุบันมีทั้งหมด 3 ศูนย์ คือ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดดอนจันทร์ ตั้งอยู่หมู่ 1 ตำบลหนองละลอก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดหนองกระบอก ตั้งอยู่หมู่ 4 ตำบลหนองละลอก และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดละหารไร่ ตั้งอยู่หมู่ 8 ตำบลหนองละลอก ปัจจุบัน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองละลอกทั้ง 3 ศูนย์ อยู่ภายใต้การดูแลของนายปราโมท ฉันทมิตร นายกองค์การบริหารส่วนตำบล โดยมีนายประพันธ์ ภูมิวาริน และนายปัญญาแก้วรัก เป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล และมีนายสมศักดิ์ผลงาม เป็นเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบล โดยมีนายสมบัตินรวรา เป็นปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล และกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม มีนางสาวรุ่งนภาธัญสหพงศ์เป็นผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในปีการศึกษา 2565 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดดอนจันทร์แบ่งเป็นระดับชั้นเตรียมอนุบาลจำนวน 9 คน ระดับชั้นอนุบาล 1 จำนวน 15 คน รวมทั้งสิ้น 24 คน มีบุคลากรทั้งหมด 3 คน คือ นางอังคณาภูมิวาริน รักษาการหัวหน้าศูนย์ นางสาวสุชาดาทองพิมาย และนางสาวโชติกาจิตบรรจง เป็นผู้ดูแลเด็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดหนองกระบอก แบ่งเป็นระดับชั้นเตรียมอนุบาลจำนวน 20 คน และระดับชั้นอนุบาล 1 จำนวน 28 คน รวมทั้งสิ้น 48 คน มีบุคลากรทั้งหมด 4 คน คือนางขวัญเนตรหาดแก้ว รักษาการหัวหน้าศูนย์ นางสาวชลิสาเตือนจิต นางสาวชลดาศรีทางาม และนางสาวธัญนันท์บุญรอด ผู้ดูแลเด็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดละหารไร่ แบ่งเป็นระดับชั้นเตรียมอนุบาลจำนวน 3 คน ระดับชั้นอนุบาล 1 จำนวน 11 คน รวมทั้งสิ้น 14 คน มีบุคลากรทั้งหมด 2 คน คือ นางสาวอุไรวรรณเจริญมา และนางสาววาสนาผลประเสริฐ ผู้ดูแลเด็ก การจัดกิจวัตรประจำวันเริ่มตั้งแต่ 7:30 น.ด้วยกิจกรรมรับเด็กและตรวจคัดกรองโรคติดต่อเบื้องต้น 8:30 น.เข้าแถวเคารพธงชาติ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ และกิจกรรมกลางแจ้ง 9:30 น.ฝึกการช่วยเหลือตนเอง เช่นการเข้าห้องน้ำ เข้าแถว ล้างมือ และรับประทานอาหารเสริมนม เวลา 10 นาฬิกา ส่งเสริมพัฒนาการตามช่วงวัย ผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์ เสรี และกิจกรรมเสริมประสบการณ์ เวลา 11 นาฬิกา รับประทานอาหารกลางวัน เวลา 11:30 น.นอนพักกลางวัน และเวลา 14:30 น.เด็กๆตื่นนอน เก็บที่นอน ทำภารกิจส่วนตัว ต่อด้วยเกมการศึกษา และกลับบ้านตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไป ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองละลอก มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อส่งเสริมพัฒนาการ เช่น กิจกรรมวิทยาศาสตร์ กิจกรรมวันสำคัญ กิจกรรมแสดงความสามารถ กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม กิจกรรมเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมสร้างความสัมพันธ์กับผู้ปกครอง กิจกรรมกีฬาสีสัมพันธ์ กิจกรรมทัศนศึกษา และโครงการพัฒนาบุคลากร การอบรมในหลักสูตรต่างๆ การพัฒนาเด็กเล็กในช่วงเริ่มต้นตั้งแต่วัย 2-5 ปี ถือว่ามีความสำคัญต่อการพัฒนาในด้านต่างๆ ทั้งด้านทัศนคติ การพัฒนาทางอารมณ์ และการพัฒนาทักษะการรับรู้ทางด้านสมองและระบบประสาทต่างๆ ซึ่งการจัดกระบวนการเรียนรู้ในวัยนี้ ถือว่ามีความสำคัญ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองละลอก จึงมีนโยบายจัดการศึกษาสำหรับเด็กปฐมวัยที่เพิ่มเติมจากการเรียนปกติ เป็นนโยบายการจัดการศึกษาให้กับเด็กปฐมวัยในอนาคต ด้วยกิจกรรมดังนี้ 1. กิจกรรมว่ายน้ำ เพื่อให้เด็กมีร่างกายที่เจริญเติบโตสมวัย ส่งเสริมการรู้จักเอาตัวรอดเมื่อประสบภัยทางน้ำ 2. กิจกรรมดนตรีอังกะลุง เพื่อฝึกสมาธิให้เด็ก ฝึกกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ฝึกสายตา และส่งเสริมพัฒนาด้านจิตใจ ด้านสุนทรียภาพ 3. กิจกรรมด้านการพัฒนานวัตกรรม เพื่อให้เด็กได้ฝึกทักษะตามความถนัดและความสนใจ ซึ่งสอดคล้องกับเป็นจังหวัดนำร่อง เขตพื้นที่นวัตกรรม และเพื่อให้เด็กมีผลงานเชิงประจักษ์ 4. การพัฒนาด้านการสื่อสารภาษาอังกฤษ เด็กจะสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ สอดคล้องกับจังหวัดนำร่อง เขตพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก EEC 5. การพัฒนาทักษะด้านวิชาการ ด้านคณิตศาสตร์และภาษาไทยบนแป้นคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์ เด็กจะมีทักษะการเรียนรู้ จดจำตัวเลข ตัวอักษรภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และสัญลักษณ์บนแป้นคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์ได้ เด็กได้ฝึกสายตา และฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็ก 6. การพัฒนาทักษะด้านวิชาการ ด้านทักษะการคิดจากการต่อเลโก้ จะทำให้เด็กมีทักษะคิดสร้างสรรค์ คิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ คิดเชิงนวัตกรรม คิดแก้ปัญหา คิดวิพากษ์และเปรียบเทียบ ซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายของการจัดการศึกษาระดับชาติ ซึ่งทั้งหมดเป็นกิจกรรมตามแผนงานโครงการที่ส่งเสริมพัฒนาการ ให้เด็กเจริญเติบโตได้สมวัย ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองละลอกทั้ง 3 แห่ง ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ